แม่นบ่ ชื่อช่องของยาปูแหละ อ่าบ่แม็กกะโปรโมท
อืม สบายดีเด้อพี่น้องมาหายา
ช่องของ ยาปู
เออพวก
คนก็จะมาติดตามหลายช่องของยาปู
อาจารย์สอนเนาะ
พวกแก๊งกอกเขาก็เว้าแบบนี้แหละนะฮะเขาสิมาในมอมอนี่ไหน
โดย โดย
อ่ะเขาสิมาในมอมอนี่แหละเขามาขอ
ให้เขา โดยให้เขาถ่าย
ขอเขาจะขออย่าปูอย่าอย่าเข้าช่องเขาอะ
อ๋อ
โดยก็
โอเค และถือว่าก็ก็ช่องของยายปู
โดย
แม่น
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องได้รับอนุญาต แบบนั้นบ่
โดยสมมุติ
บ่มีแต่ให้ผ่านคนติดตาม
บ่แบบ ให้มันผ่านคนติดตามก่อนยาปูยังอ่า ตอนนี้ช่องของยาปูยังยังบ่ผ่านคนติดตาม
คือช่องของเราก็ไงดิแสน
ถ้าถ้าฮอดพันชั่วโมงถ้าฮอดอ่าพันคนแล้ว
แสนแปด คนติดตาม อันนี้ก็เป็นรายได้
คันฮอดสี่ชั่วโมงแล้วผ่านแล้วปุ๊บแหละ
แต่ละเดือน
เออราย
อันยาปูจะเปิดสร้างรายได้ได้
เป็นรายได้เนาะ
แม่น
อืม
และเวลายาปูถ่ายคลิปลงแล้ว
สี่ร้อยดอลลาร์
อ่า มันจะมีเงิน จะมีเงินเข้ามาในอัน
เออในขณะที่ยายปูทำคลิปนี่ยายปูส่งให้เจ้าหรือประกันใด
ช่อง
อ๋อบ่ส่งก็ได้เดี๋ยว
บ่ส่งก็ได้ถือว่าเจ้าเจ้าเจ้า
บ่ส่งก็ได้ยาปูเอาลงเลย
สิ
บัญชาเลย
ก็ได้
สิแชร์ช่องให้
โอเค
แชร์ช่องยาปูให้
โอเค โอเค
ก็ได้
โอเค นับแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปอีแม็กแพงเจ้าในห้องอีเลยแหละฮะ
<laughs>
ห้องดอกบักนี่แพงแต่แท้ไหม
โดย โดย
อันนี้ห้องมันเฮ้ยห้องพรนะอ่าอันนี้ห้องมีแต่พรพร <laughs> อ่าฉะนั้นระนับแต่นี้เป็นต้นไปไอ้ผู้เข้าใจได้แล้วนะเพิ่นอธิบายเนี่ยฉะนั้นแล้วเจ้าทำนะนะ
โดย
มีแต่มีแต่ให้ให้มันฮอดพันคนติดตาม
เท่าใดล่ะ
ฮอดพันคนติดตาม
และมันสิเปิด
เบิ่งให้กูแหน่
สำหรับช่องเนาะ
โฆษณา และมันสิเปิดโฆษณาได้
แม่น และอ่าคะแนนอ่า
อืม จะเข้าไปเบิ่ง
แต่ว่าให้ยาปูหาจื่อรหัสก่อน
ใช้รุ่นใดนี่
รหัส YouTube หั้นนะ
อัน
ยาปู
คือบ่ใช้
ถ้าบ่จื่อแล้วสิได้เปิด
รุ่นนี้โลดมันจั่งแจ้ง กันน้ำกันหยัง
ใช้รุ่นที่แบบว่า
อยากให้ใส่รุ่นใหม่บ่
กันสั่นแม่น
แม่นแบบมันกันสั่นหั้นน่ะ
มันสิได้ขายหนวดใช่แล้วเนาะ
บ่มันแบบมันมันบ่กันสั่นนะยาปูเวลาเวลาถ่ายแล้วเขาจะเขาจะลายตานะ
มันกันสั่นมันแจ้ง
เวลาถ่ายแล้วมันสั่นๆนะนะ
รุ่นนี้บ่ได้
แม่นเบิ่งกล้อง
แม่น แล้วเขาจะลายตาน่ะ
บ่แม่นบ่มันติงคือ
มันจริงเลยเวลาเขามาเบิ่งอะเฮานี่แหละแบบเฮาเฮาจับถ่ายแล้วมันจะสั่นน่ะนะยาปู
ขากล้องติง
เวลาเขาไปเบิ่งแล้วเขาจะลายตาแล้วเขาบ่อยากเบิ่งอะนะ
แต่ถ้าเอาเอารุ่นไหนล่ะ
เห็นบ่สั่นแฮงเห็นบ่กล้องเพิ่น
มันจะเป็น
เห็นบ่กล้อง
มันจะเป็นรุ่นอ่าซัมซุงอัน
กล้องเพิ่นมันสั่นแฮงกล้องอันเนี้ยกล้องอาจารย์เห็นบ่สั่นเงี้ยๆเงี้ยๆ
มันจะเป็น รุ่นซัมซุงบัดรุ่นของบ่แม็กนี่นะ
เท่าใดราคาน่ะ
เจ็ดล้าน
หึ
เจ็ดล้าน
ราคาเจ็ดล้าน
เจ็ดล้าน
กันน้ำกันสั่น
โดย กันน้ำกันสั่นจุ่มน้ำลงก็บ่บ่เป็นหยัง
มันสิ มันสิบ่สั่นเลยนะ
อืม
เวลาถ่าย
แล้วมันสิบ่สั่นถ้ามันสั่นแล้วคนจะบ่เบิ่งหลายเพราะว่าเขาลายเขาลายตาหั้นน่ะ
แม่นน้อย
เขาลายตา
แม่นนะ
แม่น เวลาเขาไปเบิ่ง
น้อยก็ใส่สองหน่วยกันน้ำเบิดสอง
ครับ
เอ่อคือใส่หลายแท้
แล้วก็
ใช้หลายหน่วยเพราะว่า
แบบ เฮ็ดช่องหลายช่องเด้ขน้อย
อืม
เฮ็ดหลายช่องหั้นนะยาปู
ช่อง YouTube
เพราะว่ามันจะมีอ่าสามสี่ช่องแบบนี้
อืมอืม
ที่ที่ที่เขาบอกว่าอิหยังใส่ซิมไทยน่ะอันนั้นมันจะใส่ไลฟ์ TikTok เวลาอ่ายายปู่เนาะยายปู่ใส่
แสดงว่าผู้
ใส่ใส่ซิมไทยนี่ถ้ายายปู่มีอ่า TikTok ฮอดพันคนติดตามยายปู่จะใส่ซิมไทยแล้วอ่ายายปู่จะไลฟ์สดธรรมะแบบนี้ก็ได้
อืม
แล้วเขาจะมาส่งดอกกุหลาบส่งไม้ส่งดอกไม้ส่งอิหยังยายปู่ก็ได้เงินในอ่า
แม่นแม่นเออ
TikTok น่ะแต่ว่าต้องใส่อ่าเป็นบัญชีไทยเวลาการถอน
อืม
แบบนั้นที่เขาอ่าที่เขาบอก
ก็บ่ฉลาดในการถามแหน่เพราะว่ายายปู่บ่ถนัดด้านนี้
โดย
อืม
ว่าอ่าเฮาก็แบบว่าขาน้อยก็อันนั้นคือการไลฟ์สด TikTok คือการไลฟ์สดอัน
อืมอืมอืม
ใช้ซิมไทยแล้วก็ไลฟ์สด
อืมอืม
แต่ว่าจะปล่อยสัญญาณลาวใส่จะไลฟ์สดได้
อืม
ทำแบบคือธรรมะคือยาปูนี่ก็ไลฟ์ได้มันมันมันแฮ่งดีเลย
ก็เข้าใจตัวนี้เข้าใจเพราะเพียงแต่ยายปู่อยากรู้ว่าอันสมมุติว่านี่นี่ยายปู่เข้าใจแล้วว่า
แบบไลฟ์สอนธรรมะ โดย
เอ่ออีแม็กนี่มันจะ
อืมโดย
เข้าซองพอ
โดย
ยายปู่เข้าใจแล้วว่าแบบนั้น
มีแต่อ่า
มันคือบ่เป็นแนวนั้นอีจุดแนะนำบ่มีเลยคำแนะนำตัวนี้บ่มีเลยเฮ็ดให้ปู่แล้วบัดนี้พอเข้าใจแล้วว่า
โดย โดยเพราะว่า
แบบนี้เองแบบนี้เอง
จะแชร์อ่า
อืมๆๆอืม
บ่าวแม็กจะแชร์ให้แชร์ช่องยาปูแหละคนจะเบิ่งหลาย
นั่นล่ะนั่นล่ะ อืมๆแต่ว่า
เพราะว่าช่องยาปูยังคนยังบ่เห็นหลายเด้
แม่นๆๆๆๆส่วนหลายยายปู่มีแต่ไลฟ์สด
ส่วนหลาย Facebook ไลฟ์สดจะบ่ได้เงินคือประเทศไทย
แม่นเข้าใจแต่ว่าอ่ามหาชนน่ะมันได้อยู่ดีเนาะเท่าใดมันเข้าไปแล้วเดี๋ยวนี้อันยอดวิวเท่าใดเห็นบ่
โดย ครับ ยอดวิวนะอันนี้จะถามอันบ่าวแม็กเลย
อืมๆๆๆๆ
ถ้าถ้ายอดวิวได้ได้หลาย
ไอ้กลุ่มแก้งกอกนี่
ถ้าเป็นคลิปถ้าเป็นคลิปสั้นถ้าเป็นคลิปสั้นเลยยอดวิวจะขึ้นหลายแหละมันคนจะติดตามหลายไว
อืมๆ
เอฟซีเด้อ
อัน
เบิ่งเด้อสิฮอดอยู่
รอก่อน
ไอ้
ฮัลโหล
อิสัง
ไปแม่น
กลุ่มแก้งกอกเขามานี่เขาก็สิมาแนวนี้แหละลักษณะเขาสิมา
อ๋อข้อยยังคาเวียกอยู่เด้ออยู่เวียงหยังน้อ
ปรึกษาหารือนำเนาะเพราะว่ามันดังเขา
อ๋อโดยๆๆ
อืม
กูรู้แหละกูบ่รู้แหละกูก็อยู่ในนี่กูบ่เห็นว่าดังกูธรรมดา
โดย
อ้าโตยาปูบ่ได้เป็นพ่อน้ำหั่นนะเออเขาก็สิมาหาสิปรึกษามันก็ลักษณะสิแม่นแบบแม็กเว้าเมื่อกี้นี่แหละ
อ๋อโดยโดย เขาเวียกเด้อ
โดย
เขาจะ
เขาจะ
ซ่องเขาสิแชร์หยังก็บ่ได้เว้าไหม
เขาจะแชร์ช่อง หรือว่าเขาจะแชร์ช่องแล้วเขาก็จะถ่ายยาปูลงช่อง
และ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 ภาพที่ยายปูลงของยายปูมันมันบ่ติงว่าซะ
มันอ่า
บ่สามารถสิเฮ็ดได้บ่อีแม็กบ่สามารถสิเฮ็ดได้ว่า
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดภาพ
ให้เบิ่งสบายบ่บ่ให้มัน
บ่ให้มันสั่น
สั่น
อ๋อซื้อใหม่ๆ
อ่าบ่สามารถเฮ็ดได้มีแต่ใส่หน่วยอันใหม่เลย เพราะว่าอันนี้มันมัน
ใส่หน่วยใหม่เลย
มา
จะใส่บ่สามารถเฮ็ดได้นะยาปู
อ๋อมูลค่าราคาเป็นประมาณเจ็ดล้านประมาณนั้นอ่าสิโฆษณาขายหนวดก่อนนะ
โดย <laughs> โดย
อันอีคิมเอ้ยไปเอาน้ำแข็งน้ำมีดงได้ไปน้ำแข็งน้ำแข็งจะอะไรใส่กระติกอ่ะนน
ตั้งบ่ได้ หมุนบ่ได้มัน
นะ
เอาน้ำแข็งมาได้ไป
หมุนบ่ได้มันหมุนทั้งหมุนบ่ได้บ่
มันเป็นค่ากล้องซื่อๆติบ่แม่นไม้
เออมันมันบ่เป็นตัวมูล
มันบ่แม่นอัน
ได้มาเบิ่งก่อนบ่จะบ่เจ้ายังบ่เข้าใจ
อ๋อบ่เข้าใจ
มันอาจจะต่างกับเจ้า
ว่าถ่ายคลิปนี่
เฮ้ยล็อกเสียงไว้ก่อนนะ
อุด อุดสี
บอกว่าคาเวียกอะล็อกเสียงไว้ก่อน
แบบแบบแบบสระมูลนี่นะแบบมูลเป็น
หมุนขึ้น
สิบ่ได้เนาะ
ให้มันหมุนได้
นี่สาเหตุที่หมุนบ่ได้นี่ยายปูล็อกยายปูเอาเผิงเทียนหยาดใส่มันลุยหั่นน่ะ
อ๋อ อ๋อ
อืมโดย
<laughs>
มันเลยลอยลอยลอยแล้วมันมันมันล็อกบ่ได้หั่นน่ะ
เออ
โดย
จักมันด้วยอีหยัง
ไอ้แม็กถ่ายอ่าบางแม็กเราถ่ายนะเราจะถ่ายทางบางทีก็กล้องโทรศัพท์กล้อง Oppo
กล้องอันนี้ถ่ายกันน้ำกัน
ก็ Oppo กันน้ำจุ่มลงน้ำลงไปถ่ายลุ่มน้ำพู้น
ก็ยังได้อยู่เนาะ
ได้หั้นเลย
โอ้
กันน้ำ
นี่เอา
กันสั่นเลย
กันน้ำ
นี่นี่ล็อก
อ๋อ
โอ้ยปูเอาเทียนใช้มันบ่อยู่เอาคันเจ้าสลาดเจ้าเฮ็ดให้แน่
อ๋อ
บ่เก่งอืม
คันแบบกล้องกล้องยาปูน่ะอยากมัวๆเนาะ
อืม
อยากมัวๆแล้วก็ช่องมาอยากสั่น
อืม
คนก็เลยแบบเขาเจ้าก็เบิ่งหลายเลยเขาเจ้าก็เบิ่งบ่ได้เขาเขาลายตามัน
อ๋อให้ได้ส่องเพิ่น
เออ
เจ้าจะได้ก็แต่นี้ต่อไปพยายามกดไลค์กดแชร์ช่องให้
คนติดตามหลายแล้วบ่เท่าไหร่เท่าเท่าใด
อ๋อโดยโดย
แม็กนะ
เป็นหยัง
อันนี้เหรอวะ
ได้
อืมแม่น
ช่อง
อ๋อ
อืมช่องคนรอเลยนะ
เดี๋ยวพี่น้องส่อง
ส่งยาปู
อ่าฝากไปกดติดตามหน่อยเด้อ
เท่าเท่าใดนะกดติดตาม
อะไร
<laughs>
คน
บ่เก่งคอมนี่นะ
โดย
แต่ว่าสร้างรายการ ยกตัวอย่างว่ายายปูตั้งกล้องอยู่พุ่นยายปูมานั่งนี่ยายปูจะว่า
โดย
แล้วให้แม็กนั่น จัดการเลยแต่ว่าต้องหนึ่งถ่ายกล้องวิดีโอแม่นบ่
โดย
สองถ่าย ทำอิหยังเกาะทำ ทำ มันมีมันมีสองนะ
อ๋อ
ถ้าหนึ่งแล้วถ่ายกล้องวิดีโอบ่แม่นไลฟ์สดนะ
โดยถ่ายกล้องวิดีโอ
ไลฟ์สดนี่เข้าช่องบ่ได้แม่นติ
แม่นไลฟ์สดแล้วจะ
เข้าได้แต่
จะบ่บ่บ่เข้าใน YouTube จะเข้าแต่ใน
นี่
Facebook ก็ซื่อเลย
ส่องอาจารย์นี่ไล่ได้เลย พันคนติดตาม
พันคนติดตามไล่ได้เลยเด้ค่ะ
เดี๋ยวเขาน้อยสิเอาซิมให้
อืมเจ้า
ซิมไทยเอาซิมไทยใส่ให้เลย
ซิมไทย
เวลายาปูเวลายาปูเว้าธรรมะอี
ไล่รถ
ตายคนชิโง่ตัวนี้อีนี่บ้า
หยัง ยาปูก็ไล่
แม็กเอ้ยอีแม็กมึงช่วยกูโง่ไร
ไล่
ตาย
อะไรอ่ะ
ตายตาย
คือวัดส่องอันของอาเขาหน่อยเนาะ
เดี๋ยว
แต่เบิ่งเฮ็ดในไหนมันสะดวก
ครับเดี๋ยวสิให้ให้ซิมไทย
ให้ซิม
เป็นไร
แล้วบ่ได้ใช้ซิมลาวเลยบ่
ไทย ตั้งไต่ซิมไทยตั้งซิมไทยให้เนาะ
ฮะ
หรือสองซิมบ่
ตอนนี้มีอยู่สองซิม
แม่น แบบว่าใส่ซองซิมซิมหนึ่งน่ะอ่ายาปูก็ใส่ซิมลาวซิมหนึ่งใส่ซิมไทยอะนะ
ซิมไทย
อืม
หมายความว่าอันโทรศัพท์ยาปูนะ
อืม
ไล่ออกของขวัญ
ไล่เอาของขวัญมันจะมีของขวัญอ่าเขาจะเขาจะส่งมาให้ยา
ของขวัญก็ให้ได้แท้ตัวบักเจ็ดล้านนั่น
แมน ได้ดอกบัวบัว
เดี๋ยวอันขน้อยสิให้เบิ่ง
บ่เห็นหน้าพรๆเหิงแหละโอ้ยหนีแต่อาจารย์แล้วบ่เห็นหน้าสูนี่
เออโดย
โย บ่ไปเลยได้เดี๋ยวนี้ประกาศเลยได้ ประกาศเลยได้
อืมโดย
เอ่อถ่ายทอดสดเลยได้ว่าบ่ไปอาจารย์สั่งแต่เจ้านะบ่ไปแล้ว
เด้ มันจะไหลได้เลย
โอ้ยเขาว่าไอ้ลีบ่เขา
อืมมันบ่มันมันมันจะบ่สั่นเนาะ
แล้วมันเห็นไปคันเด้เขาว่า
บ่ อันสั่นหน่วยนี้เพราะว่าบ่กันสั่นบ่ได้เพราะว่าเราบ่ได้เอาตัวกันสั่นมา
นั่นเห็นบ่มันเป็นว่าซั่นผู้ล้ม
แจ้งเนาะ
แจ้งให้ได้กล่องเฮามันราคาสิ
ราคาน้ำล้านนี่บ่แย้มเขา
ราคามันสูง
ราคาสามสี่ล้าน
แล้ว
เออ
จ้า
โทรศัพท์อยู่ในรถเฮามีแต่ราคาหน่วยสิบปลายล้านหน่วยสิบปลายล้าน
มึงเฮ็ดให้มันคือสลาดเว้าสลาดปากแต่พรๆบ่
ไม่ได้มีของจริง
โอ้ย
ยอมมึงนะ
เก่าอะ
นี่แหละบันดลไหม
อันนี้หาจะขึ้นแบบนี้
กูก็ว่ากูนี่นะแม่งมันมี
โดย เวลาเราจะไล่
แต่ความจำมันได้
โดยเวลาจะไล่สดอะไรเงี้ยปู่จะกดปุ่มสีแดงเนี่ยปู่จะเข้าอ่า
หั่นน่ะขอยอมตัวนี้แหละ
TikTok เลยจะกดปุ่มสีแดงอันนี้ แล้วมันจะไล่สดจะมีกุหลาบเขาจะมีของขวัญกุหลาบนี่เดี๋ยวจะให้เดี๋ยวเขาหน่อยจะให้
พี่ช้างกับของขวัญ
ของขวัญจะมีกุหลาบจะมีเอียงหนึ่งบาทสองบาทเขาจะส่งมาให้นี่
อ๋อ
นี่ของขวัญอันนี้แหละมันจะตีเป็นเงินมันจะออกเป็นเงินเลย เป็นเงินบาทเลย หาเวลาเขาส่งมาให้แล้วมันจะได้เป็นเงินบาท เพราะว่าอันขน้อยหันได้ขน้อยหัน เมื่อยไล่แล้วก็เลยได้บ่หลาย
หลายประเด็นบ่หลายนะ
ก็ได้มันที่แรกนะมันจะให้เป็นอ่ามันจะเข้าเป็นเงินดอลลาร์ เข้าเป็นเงินดอลลาร์แล้วเวลาเราใส่บัญชีเลยมันมันจะเปลี่ยนให้เป็นเงินบาท
โอ
แล้วมันจะเปลี่ยนเป็นเงินกีบเลยเงินกีบนี่หนึ่งล้านเก้าแสนหก
้
สิบสอง
อืม
พัน
อืมอืม
เพราะว่าขะหน่อยเพราะว่าขะหน่อย เมื่อยไล่
โอ
อันนี้แหละเงินดอลลาร์แหละจะเป็น
้
อันนี้
แปดสิบเก้าดอลลาร์
ไล่ได้เลย
คันฮอดร้อยจะเป็นสองล้าน
ไล่ได้เลย
อ๋อ
มีแต่อยากไล่ก็มีแต่
ไล่ได้แล้ว
ได้เงินเลยก็ เอาบัญชีน้ำไอโดเลย
เอาบัญชีไทยน้ำไอโด
บัญชีไทยน้ำไอโดมาใส่
บัญชีไทย
นี่ไล่ได้เลยได้
เอาไล่ได้เลยบอก
อืม
อืม ไล่ได้แล้วมีแต่ เวลา
บ้านพุทธ
คันเนี้ยปู
ไปนำไปเจ้าเอารถไปสอนเอาสิงโดง
อืม
ไป
ดีเด้
มา
ไปซะซะให้พรผู้ล้มเจ้าบุจัก
แต่โทรศัพท์กระตุกชื่อมาใหม่
รู้จัก ไป
อยู่เฮือนมันวะ
เออ
นี่เวลา
เจ้าชื่อบ่เหือน
เวลาเขาไล่เนี่ยปู
ขึ้นรถขึ้นรถจะว่าซั่นเด้อ จะว่าซั่น
บ่ได้มีรถเลยยางโอ้ใจ
อืมเห็นบอกเวลาเขาไล่เนี่ยปู
โอ้พากันนั่ง
โอ
อยากเบิ่งก็ได้นี่เนี่ยปูมีซิมไทยเลยดิ
้ เวลา เออ คือว่าได้เบิ่งได้เนาะ
เบิ่งได้เขาไล่กันนี่
เบิ่งไลฟ์สดได้
เวลา เวลาเขาไล่ได้ของขวัญ
เห็นบ่
ไหนมันเว้าเห็นบ่แป๊บแป๊บแป๊บ
เนาะ จิ้มเขามึงดูเฮ้ยจิ้มเขามึงดูให้มันเห็นของขวัญนะนะ จะบอกเพื่อน
ยาปู่ไล่เบิ้นมือก็ได้เขาจะส่งของขวัญตลอด
ไล่เบิ่งมือก็ได้ TikTok อันนี้เขาจะส่งของขวัญตลอดเขามาเบิ่งเนาะ
ของขวัญน่ะดอกไม้ดอกทุกอย่างเป็นเงินเบิดเลย
เวลาอันเนี้ยปูว่าธรรมะ เวลาเนี่ยปูว่าธรรมะเขาจะหมักพังเด้แล้วเขาจะเขามาเบิ่งเขามาอันน่ะ
แล้วก็ เวลาอยากถอนก็มีแต่เอาบัญชีนำไอโดบ่เนาะ
อัน บาทผู้เว้าธรรมะก็มีหลาย
อ๋อ
โดย
ระวังบาทเพิ่นห้องเพลงก็มีนะเพิ่นเฮ็ดได้หมด
นั่นแหละ โดยห้องเพลงกับเขาเบิ่งเห็ดแบบได้เขา
นี่
เพลงกับเพลงธรรมะฮะเออ
ก็เบิ่งอยู่ TikTok โดย อยู่
อืม
มีแต่อย่างเดียวก็คือเปลี่ยนหน่วยใหม่
TikTok กดให้เห็นเลยเฮ้ย
บ่เฮ้ยไผไผไผได้
มันคือกดอะไร
ได้ไฟผู้แขนเมื่อหรือบ่มานี่ได้หมดแล้วเนาะไป
โดยได้แหละ
ได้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 
ไปไปไป
เด้
ข่อยนั่งบ่อยากทนนี่ผู้ไปนั่งเก้าอี้ไปนี่ไป
เด้
ไปนั่งเก้าอี้ปะ
ไปไปไป ข่อยนั่งบ่อยากทนนี่ นั่งเก้าอี้นั่งเก้าอี้อย่าเข้าไป
นั่งเก้าอี้
มามามา
เอาโทรศัพท์เพิ่นกันเลย
พี่พี่มานั่งเก้าอี้พี่
แบบนี้
เกิบอันเกิบยาคนไผก็ใส่เกิบคือกัน
ไปเกิดกัน
เดี๋ยวก็รอขึ้น
อันนี้เกิด เกิดเจ้า อันนี้เกิดเฮา
คือกัน
เกือบคือกัน
มันคือกันหมดเลย
ฮะมันเสียคุณตั้งคุณก็ได้ยินอยู่ โอ้ยพรพรพรเขาเรียกว่าสาวพร ไอ้ผู้ห้องห้องพรพร
โดย
พรพร โอ้โหโห
เอ้ย
มีแต่เปลี่ยนหน่วยใหม่มันกระตุกแห้งอีเลียน
กระตุกแห้งแล้วก็
อ่าตัวเราผู้ใดที่มาซื้องดอยู่บ่นี่
กระตุกแห้ง
โทษตา
อ่ะพี่น้อง
พรนี่บ่ได้เป็นตา